สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนลี่ก็จะไปถ่ายการติดตั้งแอร์โซล่าเซลล์ของ psi นะคะ แต่เป็น แอร์อินเวอร์เตอร์ขนาด 13,000 BTU นะคะ กับตัว Easy Plug 400 วัตต์นะคะ ชุดนี้นะคะ อยากจะบอกว่าราคาเบามากเลย 20 ใบเทามีทอนนะคะทุกคนก็ จริงๆอ่ะลี่อ่ะขับรถมาแล้วทุกคน แต่ว่ามันวน GPS อ่ะ คือมันเน็ตช้าหรือไงก็ไม่รู้นะ คือพอมันเป็นทางแยกนิดนึงอ่ะ เราก็จะเข้าผิดเลนตลอด แล้วเนี่ยรอบที่ 6 แล้ว แล้วลี่ก็โทรหาช่างเดี่ยวอ่ะ บอกว่าพี่ติดตั้งจะเสร็จหรือยังเขาก็บอกเอออีกประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบโอเค งั้นเดี๋ยวจะขับอีก ลองดูซิ ปรากฏก็ผิดอีกทุกคนจนแบบลี่มีความรู้สึกว่าวันนี้มันไม่ใช่วันของลี่ละ ถ้ามันผิดขนาดนี้นะคะ คือลี่อาจจะขับรถเร็วเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพอแบบเหมือน GPS บอกอะแล้วเราก็แบบมันไม่แน่ใจในเส้นทางว่าเอ๊ะนี่มันเบียดอันนี้มันชิดกันอะเออพอมันผิดนิดนึงคือมันผิดไปเลยนะเสียเวลานิดนึงขอโทษนะคะ ขอบ่นนิดนึงนะ <laughs> คะ ก็อยากจะบอกว่า วันนี้ก็จะมีทริคด้วยง่าย ๆนะคะ ในการเลือกขนาดแอร์นะคะ ให้เหมาะสมกับห้องของเรานะคะ เพราะว่าติดตั้งแล้วนะคะ จะได้ไม่สิ้นเปลืองพลังงาน แล้วก็จะได้ไม่เปลืองค่าไฟด้วยนะคะแอร์ก็จะได้ไม่ทำงานหนักเกินไปนะคะ วิธีง่าย ๆนะคะ ทุกคนก็คือหลักการคำนวณเบื้องต้นนะคะสมมติว่าห้องเรานะคะ ขนาด3คูณ6เมตรนะคะ เอา3คูณ6ได้ 18 ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะมันจะมีตัวแปรนะคะที่เอาไว้คูณนะ ถ้าเกิดว่าห้องของเราเป็นห้องที่แบบไม่ได้โดนแดดมากนะคะ ก็คูณด้วย 700ถึง800 นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดห้องที่แบบว่าโอ้โหแบบ เหมือนเป็นตู้คอนเทนเนอร์อย่างเงี้ยนะแล้วก็อยู่ตรงกลาง แล้วก็โดนแดดรอบทิศทางไม่มีอะไรบดบังเลยจ้านะคะ แดดแรงมากนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศเมืองร้อนนะคะ คือจริงๆมันก็ คูณพันไปได้เลยนะคะ ทุกคนก็ให้ดูตามความเหมาะสมนะสมมติว่าอ่ะ ห้องตรงเนี้ยเป็นทิศตะวันตก มันก็แดดบ่ายแรง นะคะ อาจจะคูณ 800 ก็ได้ นะคะว่าเป็นห้องที่โอ้โหโดนแดดแรงมากนะคะ เผาห้องร้อนเชียวที่รีบอกอะคูณ 900 คูณพันก็ได้สมมติคูณกลมๆไป 1,000 นะคะ ก็กลายเป็น 18,000 BTU นะคะทั้งนี้นะคะคือต้องเป็นห้องที่มาตรฐานนะคะ แบบเพดานสูง2เมตรครึ่งอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบเพดานสูง โอ้โห6-7 เมตรขึ้นไปอย่างเงี้ย เราก็ต้องมานั่งคำนวณกันอีกทีนะคะนะอันนี้ก็เป็นสูตรคำนวณง่าย ๆ นะ ก็เดี๋ยวลี่จะให้ชมภาพนะคะ ก็เลยโทรหาช่างเดี่ยวบอกว่า เออไม่ไปแล้วไม่ไหวแล้วไม่ใช่วันของลี่ <laughs> เพราะฉะนั้นรบกวนพี่เดี่ยวอีกแล้วนะคะ ให้ช่วยถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรบางส่วนอะไรเงี้ยนะคะ มาให้เพื่อนๆชมกันค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากติดตั้งนะคะโซลาร์เซลล์หรือว่าแอร์โซลาร์เซลล์ชุด Easy Plug ตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อลี่เข้ามาได้นะคะ
ช่างครับไปทางนู้นเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับความร้อนอยู่นี่ครับ ประหยัดไฟเบอร์ 5 นะครับ psi นะครับ ใช้ไฟฟรีนะครับนะครับ นี่พอเราติดตั้งนะครับ ชุด Easy Plug ประหยัดแอร์นะครับ เราจะคล้องไฟตรงนี้เลยนะครับ ดูครับที่ติดตั้งแอร์ครับ นี่นะครับแอร์นะครับ psi นะครับ เบอร์ 5โอเค เราคล้องตรงนี้เสียบตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนหลังคานะครับ ว่าที่ตั้งแผงอยู่ทางด้านไหนนะครับ โอเค มานะครับช่างสมพงษ์แล้วครับกับขึ้นหลังคานี่ครับรองรับนะครับ บ้านนี้ครับผมจะติด 10K แต่นี่เขาลองติด ชุด Easy Plug Air ก่อนนะครับ แผงนะครับ 380 นะครับ ติดอินเวอร์เตอร์แอร์อินเวอร์เตอร์ของ PSI นี่ครับประหยัดจริง ๆ นะครับ อันนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ จากทีมงาน Lili Channel นะครับ และทีมงานของ ช่างเดี่ยว ติดโซล่าเซลล์โอเค
ใครนะคะที่เพิ่งเคยชมคลิปของลี่เป็นครั้งแรกนะคะ ช่องของลี่นะคะเป็นช่องไลฟ์สไตล์รีวิวสินค้า บอกเคล็ดลับดีๆนะคะ ทุกคน คือมันยังหาตัวตนไม่เจอทุกคน <laughs> ขายอะไรได้ก็ขายแล้วก็รีวิวขาย ถ้าเกิดใครชอบแล้วก็พอใจในผลิตภัณฑ์นะคะ ก็โทรมาสั่งซื้อแอดไลน์ได้นะทุกคนก็เดี๋ยวลี่ก็ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย